นี่กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์ นะครับรอให้ระบบทำงานก่อน ทีนี้พอเราเปิดกุญแจมาหน้าจอแรกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นการ remind service ครั้งต่อไปนะครับ ก็คือครั้งแรก 1,000 กิโลหรือวันที่ 25 เดือน 3 ปี 17 นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
อ๋อปีหน้าเลย
ใช่ครับ ถ้าสมมุติบางคน
อืม ถ้ากิโลถึงก่อนอืม
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าบางคนปีหนึ่งยังขี่ไม่ถึง 1,000 โล ก็ต้องเอาเข้า service เหมือนกัน นะครับ แต่ทีนี้ถ้าครบ 1,000 กิโลก่อนพี่ก็ต้องเอาเข้ามา service ก่อน
อืม
นะครับ แล้วมันเวลาเราเปิดขึ้นมาทุกครั้งเนี่ย มันจะเตือนแล้วมันจะนับถอยหลังให้ อย่างสมมติเมื่อกี้ 1,000 ใช่ไหมครับ สมมติพี่ขี่ไปแล้ว
เออ
700 โล มันก็จะขึ้นว่า service แล้วก็
อ๋อมันก็จะเหลือ
300 จะนับถอยหลัง
อือฮึ
300 200 100 แล้วก็จนถึงระยะที่ต้องเข้า service มันจะขึ้นเตือนหน้าจอ
อืมครับ
นะว่าให้ service ทีนี้นะครับด้านบนปุ่มตัวนี้นะครับก็เป็นตัว heat grip นะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์แฮนด์นะครับ พอเรากดปุ๊บ มันจะมี รูปแฮนด์ขึ้นนะครับ จุดสีดำขึ้น 2 จุดก็คืออุ่น 100% นะครับ พอเรากดอีกจุดเดียวก็อุ่น 50% นะครับ นี่ก็ยกเลิก
อ๋อครับ
ถัดลงมาตัวโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่จะมีด้วยกัน 5 โหมดนะครับ ก็คือ Rain Road Dynamic Enduro แล้วก็ Enduro Pro
อือฮึ
นะแต่ว่าตอนนี้จะมีให้ 4 โหมดก่อน นะครับตัวโหมดที่
อืม
5 ตัว Enduro Pro มันจะมีปลั๊กให้ใต้เบาะเป็นปลั๊กสีแดง เดี๋ยวผมเปิดเบาะให้ดูอีกที
อืมครับ
พอเรากดที่ตัวโหมดนะครับ มันจะมีโหมดการขับขี่ขึ้นมาให้ด้านล่าง Rain Road Dynamic Enduro นะครับ เราอยากใช้โหมดไหนเราก็เลื่อนไปที่โหมดนั้นแล้วเราก็ปล่อย สมมุติว่าเราจะใช้ Dynamic เราก็ปล่อย
เดี๋ยวนะอันแรกก่อน rain rain นี่คือฝนตกหรือถนนเปียกใช่ไหมครับ
คือ โหมดการขับขี่แต่ละโหมดนะครับ การทำงานของคันเร่งนะครับ การตอบสนองคันเร่ง ระบบเบรก ABS แล้วก็ traction control จะต่างกันนะครับ อย่างในโหมด Rain การตอบสนองคันเร่งจะช้านะครับ แรงกำลังแรงม้าจะโดนตอนลงไปนิดหน่อย
อืมฮึ
นะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย ABS กับ traction control จะ sensitive มากขึ้น
อืมครับ
เผื่อบางทีเราขี่ในสภาพที่ถนนลื่น หรือในกรณีฝนตกนี่แหละตามชื่อโหมดเลยโหมด
อืม
Rain นะครับ เราขี่เนี่ยคือ กำลัง torque อะไรมันก็จะลดลงนะครับ ช่วยให้เราขี่บนถนนลื่นๆได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ABS ก็ sensitive ขึ้นนะครับ เผื่อบางทีเราเบรกปุ๊บเนี่ยล้อมจะได้ไม่ล็อกไม่ถลายไป
อืม อืม
ABS ก็ช่วยทำงาน
ไม่ปัด ไม่ค่อยปัดใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ค่อยปัด
อืม
traction ก็ช่วย บางทีเราเปิดคันเร่งอยู่บนถนนลื่นๆเนี่ย มันเกิดมันสลิปอะไรนิดหน่อย traction ทำงานแล้ว
อืมครับ
นะครับ ในโหมดถัดมาโหมด road เราก็ขับขี่ทั่วไป พวกนี้การตอบสนองคันเร่งปกตินะครับ แต่ว่า ABS กับ
อืม
traction ก็จะ delay ลงนิดนึง
อืม
นะครับเพื่อให้ขี่ในสภาพถนนที่แห้งๆได้ดีขึ้น
อืม
นะครับ ส่วน Dynamic Mode เนี่ยจะเป็นโหมดที่ค่อนข้างซิ่งหน่อยนะครับเผื่อบางทีเราอยาก
แต่ก็ยังเป็น on road อยู่
ซิ่งๆ on road เหมือนกันนะครับก็อันนี้การตอบสนองคันเร่งจะไวที่สุด
อืม อืม dynamic
นะครับเปิดแล้วติดมือหน่อยตัวนี้ติดมือนะครับ
อืม
แต่ว่าเหมือนเดิม ABS กับ traction ความช่วยเหลือเนี่ยมันก็ยิ่งต่ำลงไป
อืม
นะครับ เพราะว่าเราต้องการความเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นความปลอดภัยจะลดลง
อืม อืมครับ
ครับผมส่วนใน Enduro Mode นะครับโหมด Enduro การตอบสนองคันเร่งปกตินะครับ ABS กับ traction มันก็จะปรับให้เหมาะสมกับสภาพที่เป็นสภาพของ off road นะครับทางฝุ่นทางลูกรัง
อืม
มันก็จะ delay ลงไป
อืม
ครับผมส่วน Enduro Pro นะครับพอเราใช้เปิด Enduro Pro ปุ๊บ
Enduro Pro นี่คือต้องเปิดใต้เบาะอีกทีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราถ้าเกิดเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ใช่ไหม
มันจะมีรูปปลั๊กขึ้นให้ที่หน้าจอ แล้วทีนี้เราเลือกโหมดใช้ได้ตลอดเวลา แต่ตอนนี้แค่ยังไม่ได้เสียบให้นั่นเอง
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อครับ
ไม่ค่อยได้มีใครใช้ เพราะว่าต้อง
อืม
Pro จริงๆ
อ๋อ
<laughs> ตามชื่อโหมดเลย คือใช้ในสภาพ off road นะครับ off road ที่
แบบหนัก หนักหนักๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่คนเรียกว่าต้องมีskill แล้วก็ทักษะที่จะควบคุมรถได้ดีนะครับ
อืมอืม ครับ
โดยทั่วไปผมใช้ก็ Enduro ก็โอเค
Enduro ก็โอเค
ไม่เคยได้ใช้ Pro เลยพี่
ครับ
ทีนี้เวลาเราเลือกโหมดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้พอเราเลื่อนมาที่โหมดปุ๊บเราปล่อยตัวโหมดการขับขี่จะขึ้นมาให้ด้านบน แต่ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนโหมดขณะที่เราขี่รถอยู่
อืม
นะครับ สมมติตอนนี้พี่ประจวบอยู่โหมด Dynamic เฮ้ยข้างหน้าทางลื่นไว้ฝนตก
อ่าครับ
อยากใช้เป็นโหมด Rain
ครับ
นะครับเราก็เลื่อนไปที่ Rain เลื่อนไปที่เลนปุ๊บแต่ถ้าเราเปิดคันเร่งอยู่แบบนี้โหมดมันไม่เข้า
ครับ อ๋อโหมดไม่เข้าต้องปล่อยคันเร่ง
เราปิดให้หมดเสร็จแล้วตกลงด้วยการกำคลัตช์ทีหนึ่ง
กำคลัตช์อือฮึ
ปุ๊บพอกำคลัตช์ปุ๊บโหมดก็จะเปลี่ยนให้เลยนะครับพอเปลี่ยนโหมดไปเสร็จแล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้
อ๋อ คือกดถ้ายังเปิดคันเร่งอยู่กดยังไงมันก็จะไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ครับมันก็ไม่เข้าโหมด
ไม่ว่าจะโหมดไหนมันก็ไม่เข้า
ใช่ครับ
อืมครับ
ให้เราปิดคันเร่งให้หมดแล้วกำคลัตช์ทีหนึ่งขณะที่เราขี่รถอยู่นะครับ
ครับ
กำแป๊บเดียวก็ปุ๊บแล้วมันก็เข้าแล้วเราก็ปล่อยได้เลย สมมุติ
คือแต่ว่าหน้าจอมันเข้าใช่ไหมแต่ว่า
เข้าครับสมมุติเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
คือปรับโหมดไปอะกดปุ่มโหมดไปปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับ
อยู่โหมดเลนปุ๊บใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเปิดคันเร่งอยู่เราจะใช้ road เนี่ยเราเปิดอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังค้างอยู่แบบนี้ มันก็ไม่เลื่อนมันก็ไม่เข้าโหมดให้เพราะโหมดที่เราใช้ก็คือด้านบน
อ่าฮะครับ
อันนี้นะครับว่าเราอยู่โหมดไหนแต่ตัวล่างคือเราเลือกอยู่
เราเลือกอยู่
อย่างเงี้ยเราเปิดผมเปิดคันเร่งอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้า
อืม
แต่ถ้าผมปิดคันเร่งแล้วกำคลัตช์ปุ๊บ road ขึ้นมาแล้ว
อ๋อมันก็จะเด้งขึ้นไปอืมครับ
ใช่ครับ แต่ทีนี้ถ้าเราขี่อยู่เราต้องกำคลัตช์
อืม
ถ้าเราจอดอยู่ไม่เป็นไร
อือฮึ
นะครับ ถัดมานะครับสัญลักษณ์ไฟที่กระพริบอยู่นะครับด้านบนเป็นไฟของ traction control นะครับตัวนี้เป็นไฟ ABS ตรงตัว
ครับ
นะครับถ้ามันกระพริบอยู่คือใช้งานได้ปกติ
อือฮึ
พอพี่สตาร์ทรถเคลื่อนที่ไปมันจะดับไปเอง นะครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าผิดปกติใช่ไหมกระพริบ
แต่ถ้าเมื่อไรก็แล้วแต่มันค้างไฟมันขึ้นโชว์ไม่กระพริบอันนั้นน่ะผิดปกติ แสดงว่า
อ๋อครับ
ตัวนั้นนะมันไม่ทำงานนะครับอย่างสมมุติว่าตัวสัญลักษณ์ของไฟ traction control ค้างไว้นะครับไม่กระพริบแสดงว่าเกิด traction เนี่ยไม่ทำงานแล้วหรือบางทีแล้วสัญลักษณ์ไฟตัวนี้มันไม่ได้บอกแค่ traction อย่างเดียวอาจจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวรถนะครับจะเป็นสีส้มมันก็จะขึ้นเตือน มันจะขึ้นไฟค้าง
ไฟสีเดียวกัน
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องมาดูแล้วว่ามันเป็นที่อะไรนะครับไฟเลี้ยวขาดหรือเปล่า
อืม
ลมยางอ่อนหรือเปล่า
อืม
ก็ต้องมาดูนะ
ตัวนี้ลมยางมีฟ้องที่หน้าจอไหมครับ
มีครับ
อือฮึ
เดี๋ยวมีเซ็นเซอร์วัดลมยางให้ด้วยตรงนี้
อือฮึครับ
นะครับ ABS เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันขึ้นค้างแสดงว่าระบบเบรก ABS เราไม่ทำงานนะครับแต่ทีนี้
อือฮึ
อันนี้มันเปิดใช้อยู่ปกติเราเองจะเลือกปิดมันก็ได้นะครับบางทีแล้วเราอยากจะขี่แบบไม่มี
อือฮึ
ABS หรือขี่แบบไม่มี traction control นะครับก็ทำได้มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ตามสัญลักษณ์เลยนะครับ ABS กับสัญลักษณ์ของ
อือฮึ
traction control นะพอเรากดค้างไว้ แบบนี้ปุ๊บ ค้างไว้สัก2วิ ไฟขึ้นค้างแบบนี้คือ traction ไม่ทำงาน ABS ทำงานปกตินะครับเราเปิดปิดสลับกันได้จะปิด traction เปิด
อืม อือฮึ อือฮึ
ABS หรือว่าจะเปิด traction ปิด ABS จะปิดทั้งคู่ก็ได้
ทำตอนรถวิ่งอยู่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับทำได้เหมือนกันทีนี้กดค้างไว้อีก
อืม
นานนิดนึง แล้วก็ปล่อย อันนี้คือปิดหมดเลยนะครับ ABS traction ไม่ทำงานเราวิ่งไปเนี่ยมันจะขึ้นโชว์อยู่อย่างเงี้ยตลอด
อือฮึ
คือเหมือนเป็นการเตือนให้เรารู้ว่า
บอกว่ามันไม่ได้เปิด
เฮ้ยตอนนี้ระบบความปลอดภัยไม่ทำงานนะ
อืม อือฮึ
เราก็ต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้น
อือฮึ
กลับมา อันนี้เราปิด ABS อย่างเดียว นะครับ
อ๋อก็คือกดแช่ไปเรื่อยๆ
ปุ่มเดิมใช่ครับค้างไว้
แล้วก็ดู
พอมัน
ไฟหน้าจอเอาว่า
พอไหนเปลี่ยนเราก็ปล่อย
อือฮึ
แล้วเรากดค้างไว้ใหม่มันเปลี่ยนเราก็ปล่อยมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้เราก็เปิดใช้ปกติ
แต่ในขณะรถวิ่งปกติเนี่ยไฟตัวนี้มันจะดับไปก่อน
ดับไปครับมันจะไม่ขึ้นอะไรเลย
เออแต่ถ้าเรากดปุ่มมันก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่
ครับ ถ้ามันขึ้นแสดงว่าไม่ทำงานแล้ว
ไม่ถึงว่าเรากดปุ่มเพื่อที่จะเข้าโหมดเข้าโหมดจะเปิดหรือจะปิดอย่างเงี้ยไฟมันก็จะเริ่มขึ้นมาว่าเป็นกระพริบหรือเป็นหยุดใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าบางทีเราเปิดเราปิดค้างไว้สมมุติเราลืมเราปิด traction ไว้อยู่ถ้าเราปิดสวิตช์ปุ๊บ
อืม
เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาใหม่เนี่ย ระบบทุกอย่างมันจะทำงานให้เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อกลับไปที่
เพราะมันเป็นระบบความปลอดภัยของตัวรถมันก็เป็น default เหมือนเดิม
กลับไปที่อืมอืมเป็น default ครับ
ครับผม ทีนี้ถัดมานะครับตัวรูปสปริงนะครับก็จะเป็นปรับตัวโช้ค
ครับ
พอเรากดปุ๊บมันจะมี ESA นะครับ Electronic Suspension Adjustment นะครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กดด้านบนใช่ไหมครับ
เมื่อกี้กดด้านบนนะครับมันจะแบ่งแบบนี้นะครับปึ๊บด้านบน
เออตอนนี้ เออ ถ้ากดด้านบนก็จะเป็นเรื่องของ ABS กับ
ABS Traction
traction control
ใช่
ถ้ากดด้านล่างมันก็จะเป็นเรื่องของโช้คอัพ
ด้านล่างเป็น suspension ใช่จะเป็นตัวโช้คนะครับพอเรากดปุ๊บ
อืม
มัน ตัวโช้คเนี่ยสามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้3ระดับนะครับก็คือ soft normal แล้วก็
ครับ
hard นะครับ
อือฮึ
แต่ soft normal hard เนี่ยจะปรับได้ใน3โหมดแรกก็คือ lane road แล้วก็ dynamic
อือฮึ
แต่ว่าในโหมด enduro กับ enduro pro ที่จะปรับได้แค่2แบบคือไม่ soft ก็ hard เลย
อืม
ครับ
อือฮึ
ทีนี้สังเกตรูปข้างล่างมันมีรูปหมวกกันน็อกอยู่1ใบนะครับ
ครับ
หมวกกันน็อก1ใบก็หมายความว่าตอนนี้ปรับช่วงล่างให้เหมาะสำหรับคนขี่คนเดียวช่วงล่างก็จะอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนะครับ
อืม อือฮึ
สำหรับคนขี่คนเดียวแต่ว่าถ้าเรา เลื่อนไปนะครับพอเรากดมาที่ตัวโช้คก่อนนะครับแล้วเรากดค้างไว้ เลื่อนมามีหมวกกันน็อก1ใบแล้วก็มีกระเป๋า
อ๋อมีกระเป๋า
ช่วงล่างมันจะยกสูงขึ้นมานะครับให้เหมาะสำหรับคนขี่แล้วก็มีกรณีที่แบกสัมภาระด้วยมีกระเป๋ามีอะไรก็แล้วแต่มันจะยกสูงขึ้นเพื่อรับน้ำหนักที่มันโหลดเพิ่มขึ้น
กระเป๋า อือฮึ อืม
ถ้าเราค้างไว้อีก2ใบแล้วหมวก
แล้วอันนี้หมวกกันน็อกสองใบอืม
มันยิ่งสูงขึ้นเลยสุดเลยนะครับ
อือฮึ
ก็รองรับน้ำหนักที่มันเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าโดยปกติตอนนี้ก็ปรับให้อยู่คนเดียวแล้วกัน ครับ
แต่การมีกระเป๋าที่ไม่มีสัมภาระก็ ไม่มีผล
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกช่วงล่างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกของเรา
อืม
นะครับอยู่ความรู้สึกในการขับขี่ของเราว่าเฮ้ยเราขับโอ้ยมันย้วยว่ะเราไม่มั่นใจเลยเราก็ปรับให้มันแข็งขึ้นหรือเราขี่แล้วมันแข็งมันดีดไปนะครับเราก็ปรับให้มันอ่อนลงหรือให้มัน
ว่า อืม อืม
soft ลงหน่อยนึง
อือฮึครับ
พวกนี้มันอยู่ที่ความรู้สึกของเราเอง
อืม
ครับเลือกปรับได้ ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ Trip Info นะครับตัว Info ก็จะบอกพวกข้อมูลของตัวรถนะครับ Engine Temp อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ
อืม
โดยปกติก็อยู่ประมาณสัก 90 กว่า
90 เหมือนรถยนต์
ใช่ครับ แล้วก็มี consumption ให้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
หน่วยมันจะเป็นลิตรต่อ 100 กิโล
อือฮึครับ
ครับ ทีนี้เรา reset ได้นะครับตัว consumption เรากด info ค้างไว้ มันก็จะ reset
อืม
มี consumption 1 consumption 2 ให้นะครับ
อือฮึ
มีความเร็วเฉลี่ยที่ใช้ประมาณเท่าไหร่
กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหมือนเดิม reset ได้กดค้างไว้เท่านั้นเองนะครับ
อือฮึครับ
RDC ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ หน่วยมันจะบอกเป็นบาร์ให้
อือฮึ
นะครับ เติมปกตินะครับ เติมถ้าเกิดว่าขี่คนเดียวไม่มีของไม่มีอะไรเลย หน้า 32 หลัง 36 หรือ 2.2 2.5 บาร์
อือฮึ
ครับ แต่ว่าถ้ามีสัมภาระแบกน้ำหนักมีอะไรด้วย เติมหน้า 36 หลัง 42 นะครับหรือ 2.5 2.9 บาร์
อือฮึ
ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวมันมีให้ใต้เบาะ
อือฮึครับ
โทษทีครับ ออยก็จะเป็นเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาที่ตัวออยปุ๊บพอมันเช็คเนี่ย ถ้ามันขึ้นคำว่าโอเค มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูก แล้วก็
อันนี้มันขึ้น
ต้องสตาร์ทรถครับ
อ๋อต้องสตาร์ท
เราต้องสตาร์ทรถ แล้วก็ขี่
อันนี้มันขึ้นอะไร NL เหรอฮะ
ตัวนี้มันจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันทับอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นคำว่าสมมุติเราเลื่อนมาที่โหมดนี้เนี่ย แล้วมันขึ้นโอเคด้านไอ้ตรงด้านล่างที่มัน blank ไว้เนี่ยครับ มันขึ้นโอเคก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อือฮึ
แต่ว่าถ้ามันขึ้นคำว่าเช็ค นั่นแสดงว่าน้ำมันเครื่องอาจจะพร่องแล้ว
อืม ครับ
ก็มีวันที่บอกนะครับ X-temp อุณหภูมิภายนอกนะครับอยู่เท่าไหร่
อือฮึ
หมดละ ทีนี้ด้านบนก็จะเป็นทริปนะครับ ตัวทริปก็จะมีเข้าไป set up ค่าต่างๆนะครับ ODO ตัวนี้ 2 กิโล จับระยะทางทริป 1 ทริป 2 นะครับ reset trip เราก็กดเหมือนเดิมค้างไว้
อืม
มันก็จะเป็น0 0 range ก็จะบอกปริมาณน้ำมันในถังที่เหลือวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโลนะครับมันก็จะคำนวณมาให้
ครับ
นะครับ อันนี้ผมก็เติมมาให้ นิดหน่อยนะครับน้ำมัน
แล้วที่มันขึ้นไฟถังน้ำมันขึ้นอันนั้นคืออะไรครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันเหลือน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะขึ้นเตือนนะครับ
อันนี้คือเติมแล้วแต่ว่ายังน้อยอยู่
อย่า มันต้องสตาร์ทรถก่อน
อ๋อ
สตาร์ทเราวิ่งไปเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันระบบมันยังไม่
อ๋อคือยังไม่ได้สตาร์ท
ผมยังไม่ได้วิ่ง ก็เลย ใช่ครับคือเติมมาแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเอาไปวิ่งมา
ยังอืม
มันก็
อืม
ยังเหมือนกับว่าจำ memory ล่าสุดคือมันไม่มีน้ำมัน
อืม
นะครับ
ครับ
แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ cruise control นะครับ วิธีใช้นะครับ เปิด อันนี้เปิดนะครับ on off
นี่คือเปิดระบบอือฮึ
ใช่ครับ อันนี้เราเปิดระบบ
ครับ
สมมุติพี่ประจวบวิ่งอยู่ 120 อยากจะล็อกความเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็ดันในตัวนี้ไปข้างหน้าทีหนึ่ง
อืม อืม
มันก็จะล็อกไว้ให้ที่ 120 แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์ไอ้รูปแบบนี้ครับ
อือฮึ
สีเขียวๆขึ้นให้ที่หน้าจอ
ครับ
นั่นก็แสดงหมายความว่ามันเซตไว้แล้วนะครับ ล็อกไว้ที่ 120
แล้วเวลาเบรกมันจะตัด
ถ้าเกิดว่าเรากำคลัตช์แตะเบรกพวกนี้จะหลุดนะครับ cruise control จะหลุด
จะหลุดต้องกำคลัตช์แตะเบรกถ้าเบรกเฉย
กำคลัตช์หรือแตะเบรกอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็หลุดนะครับ
ๆอ๋อกำคลัตช์หรือแตะเบรก
สมมติเราแค่กำคลัตช์เนี่ยกำคลัตช์เพื่อเปลี่ยนเกียร์เนี่ย cruise มันก็หลุดแล้ว
อ๋อครับ
นะครับหรือเราแตะเบรกเบรกหน้าเบรกหลังแล้วแต่แตะนิดหน่อยเนี่ยมันก็ หลุดแล้ว
อืมอือฮึครับ
นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเราก็ดันไปข้างหน้านะเพิ่มครั้งละ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อครับ
ดึงถอยหลังลดครั้งละ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อครั้งละ2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่อย่างสมมุติว่าพอเราแตะเบรกหรือกำคลัตช์พอ cruise control มันตัดไปนะครับ สมมุติครั้งล่าสุดที่พี่ประจวบล็อกไว้มัน 150 นะครับ
ครับ
เราดึงถอยหลังทีนึงมันก็รีซูมความเร็วเดิมกลับไปที่ 150
แล้วถ้าดันไปหน้า ก็ได้เหมือนกัน
ดันไปข้างหน้าก็จะเซตไง มันก็จะเซตใหม่
อ๋อก็คือจะเซตตรงนั้น
ใช่ครับ เซตณตรงนั้น
อืม แต่ถ้าดึงถอยหลังมาคือมันจะกลับไปที่ความเร็วเดิมที่เคยวิ่ง
ใช่ครับ
อือฮึ
ถ้าเราปิดแบบนี้มันก็จะไม่มีการ memory แล้ว
อืมครับ
ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ไฟเช็คระบบไฟปกตินะครับ ไฟเลี้ยวมันจะดับให้อัตโนมัตินะครับ บางทีเราขี่อยู่เราเปิดแล้วเราลืม มันดับให้เอง
มันจะติดอยู่ประมาณ
ก็ประมาณสัก 15-20 วินะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้นะครับ
15-20 วินะครับ
เพราะว่าระบบมันคำนวณให้อัตโนมัติแหละ
อืมครับ
ว่า สมมุติว่าเราคือถ้าบางทีเราจอดข้างทางเราไม่ได้มีการขี่เราเปิดไฟเลี้ยวมันจะดับมันไม่ได้
อืม
นะครับมันก็เราก็เปิดค้างไว้ได้ แต่ทีนี้ถ้ามันมีการขี่เราขี่อยู่บนถนนเนี่ยมีความเร็วมีอะไรเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดไว้แล้วเฮ้ยมันนานเกินมันก็รู้แล้วอ๋อเราลืม มันก็ดับให้เอง ครับแต่ตัวไฟฉุกเฉินจะไม่ดับ
อือฮึ
ครับมันก็จะติดไว้ตลอด ครับส่วนอันนี้แตรนะครับ ด้านหลังเป็นไฟสูงนะครับ ดันไปข้างหน้าจะเปิดไฟสูงค้างไว้
อือฮึ
นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟสูงขึ้นนะครับ ดึงเข้าหาตัวก็จะเป็นเหมือนไฟกระพริบ ขอทาง
อ๋อ
นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดตัวไฟ auto นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยรถตัว R2GS ตอนนี้เนี่ย ไฟจะเป็น Daylight นะครับแล้วก็ไม่สามารถยกเลิกได้
อือฮึ
ไฟจะติดตลอดเวลา
อืม Daylight ติดตลอดเวลาที่วิ่งอืมครับ
ใช่ครับ ทีนี้มันจะมีตัว A ขึ้น นั่นหมายความว่าตัวไฟเนี่ยมันคำนวณปริมาณแสงภายนอกให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าตอนกลางวันแสงสว่างเพียงพอไฟก็จะติด Daylight ธรรมดา แต่ทีนี้พอเป็น auto บางทีเราวิ่งเข้าอุโมงค์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืมอืมครับ
นะครับ มันก็จะสว่างขึ้นมาให้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิด auto อยู่แล้วเราจะเปิดสปอตไลท์ตัวนี้เป็นสวิตช์สปอตไลท์นะครับ ถ้าเกิดเราจะเปิดสปอตไลท์วิ่งเนี่ย
อ๋อ
ตอนกลางวันมันเปิดไม่ติด เพราะว่ามันคำนวณว่าเฮ้ยแสงมันพอไม่ต้องใช้สปอตไลท์ก็ได้นะครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปิดสปอตไลท์วิ่งกลางวัน เราก็เอา auto ออกแค่นี้เอง สปอตไลท์ก็ติดแล้ว
อืมครับ
อันนี้ก็ปรับ windshield นะครับ ขึ้นลงนะครับ ระบบตัวรถก็ มีอยู่ประมาณนี้ อันนี้พวกกล่องเก็บของนะครับพี่
แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยครับ
ตัวนั้นจะไว้ใช้กับตัว GPS ครับ ซึ่งต้องเป็น GPS ของ
อ๋อ
BM เท่านั้นนะครับ
อ่าครับ
ถ้าใช้ GPS BM เราก็จะใช้ control ตรงนี้ได้
อ๋อถ้าไม่มีตัว GPS ตัวนี้ก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลย
ใช่ครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลย
แล้วตัวนี้จะไปใช้มันต้องเปิดอันไหนถึงจะมาใช้อันนี้ได้ครับ
ไม่ต้องเปิดอะไรเลยครับแค่มันโดยตรงกับ
คือต่อ GPS
GPS อยู่แล้ว ถ้าเกิดเชื่อม
อือฮึ
GPS ปุ๊บพี่ใช้ได้ทันทีเลย
อืม
ครับ
ก็คือหมุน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 ตัวนี้
ใช่ หมุนแล้วก็ถ้าเราตกลงเราก็เลื่อนเข้าไปข้างใน
อ่าฮะ อ๋อก็คือถ้า
back หรือว่า forward
back ก็คือถอยถอยมาทางนี้อือฮึอันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถ้าโอเคก็คือ
ใช่
ดันชิดเข้าไปครับ
แค่นั้นเอง
อือฮึ
นี่ก็ปิด นะครับอ๋อเดี๋ยวผมตั้งเวลาให้ใหม่เวลาไม่ตรง
อือฮึ
มันต้องเป็น9
ตัว ดำก็ดีครับพี่เห็นลูกค้ารักสติ๊กเกอร์ดำ
อืม
นี่เปิดเบาะนะครับ เราเสียบกุญแจไป เบาะหลังเราก็บิดไปด้านหลัง เราก็ อันนี้ปลดล็อกขึ้นมาก่อน
อ๋อเบาะหลังก็บิดไปด้านหลัง
ใช่ครับ ส่วนนี้มันหลุดออกมาแล้ว แล้วก็เรา
ดึงมาข้างหน้าหน่อย
ดึงข้างหน้านิดนึง เพราะว่ามันมีอันนี้ล็อกไว้อยู่
อือฮึ
นะครับ คือตัวเบาะเนี่ยมันจะดันไปอยู่ด้านหลัง เลยล็อกมันจะไม่พอดี มันเกี่ยวอยู่
อืม
เราก็ต้องกดมาข้างหน้านี้มันจะเปิดได้ง่ายขึ้น
อืม
อันนี้เผื่อบางทีที่ผมบอกว่าพี่จำไม่ได้
อ๋อเรื่องลมยาง
ใช่ครับ มันจะมีบอกขี่คนเดียวนะครับ หมวกกันน็อก1ใบ หน้า 36 หลัง 42 ตอนนี้มันให้มาเป็น 36 42 หมดเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าขี่คนเดียวมันจะให้มาเป็น 32 36
อืม
นะ แต่ว่าพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราอีกนะครับ บางทีแล้วพี่ รู้สึกมันแข็งไปพี่ก็ลดเองได้ ไม่จำเป็นต้องไปตามสเปคมันเป๊ะนะครับ
อือฮึ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเบื้องต้นให้นิดหน่อยนะครับ
อืม
ตัวเบาะหน้านะครับ แล้วก็บิดมาด้านหน้านะครับ แล้วก็เปิด ก็อันนี้ตัวปลั๊กที่ผมบอกปลั๊กสีแดง
อ๋อ ครับ
Enduro Pro อันนี้มันจะเป็นตัวฝามันนะครับ แกะออกแล้วก็เปิดฝาตรงนี้ครับ เปิดออกปุ๊บแล้วเราก็เอานิ้วเสียบเข้าไปเหมือน USB เลย
อืม
แล้วก็เอาฝามันมาเก็บเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ได้เลย
แล้วแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะครับ
แบตเตอรี่มันจะอยู่ด้านข้างครับ ตรงนี้ มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ จริงๆ ถ้าเกิดว่าพี่จะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีเครื่องชาร์จของ BM นะครับที่เสียบเข้าไปตรงนี้คล้ายๆที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาเครื่องชาร์จแบตเสียบเข้ากับไฟบ้านก็ชาร์จเดี๋ยวผม
อ๋อผมมีของ เครื่องชาร์จของอะไรวะ
C-Tech
ผมจำไม่ได้มันไว้ชาร์จมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ครับ
ไว้ชาร์จแบตเตอรี่อ่ะ
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นปลั๊กประมาณนี้นะปลั๊กอย่างเงี้ยเสียบเข้า
อ๋อพี่ต้องต่อมาจากแบตก่อนเพื่อที่จะรอไว้
อืม
แล้วก็เสียบเข้าได้เหมือนกันครับ
อือฮึ
ขอให้ชาร์จเท่านั้นเองอันนี้ตัวเบาะ
แบตเตอรี่มันอยู่ตรงกล่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เอาสกรูไปไขควงขันน็อตออก แล้วก็เปิดฝาออกก็จะเป็นแบตเตอรี่ละ
อือฮึ
ตัวนี้นะครับตัวเบาะมันปรับระดับได้นะครับเมื่อกี้ผมปรับสูงไว้ให้อยู่นะครับถ้าเราจะปรับ
อืม ครับ
low อันนี้ตัว H ก็คือ high นะครับ
อืม
ปลดล็อกแล้วก็สลับข้างก็จะเป็น L เป็น low
อื ม
แค่นี้เองผมปรับไว้ให้ low ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ high นะครับมันปรับข้างหน้าแล้วอันด้านหลัง high สลับมาก็จะเป็น low
อ๋อ
ทีนี้เวลาใส่
ฝั่งเดียวใช่ไหม
ฝั่งเดียวครับเปิดฝั่งนี้
อ๋อ ฝั่งนี้ไม่ต้องใช่ไหมครับอ๋ออ๋ออ๋อมันมาด้วยกัน
ใช่ครับมันคู่กันแต่ว่าตัวล็อกมันจะอยู่ฝั่งนี้ ครับ
อืม
ทีนี้เวลาจะใส่เบาะนะครับ ให้เราใส่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเข้าไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยดันด้านหลังแต่ว่าพี่ไม่ต้องบิดกุญแจช่วยนะครับเพราะว่าลองสังเกต ผมเจอมาหลายคนบางทีเขาบิดกุญแจช่วยไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวเดือยที่มันกันล็อกไว้อยู่เนี่ยพอบิดไปเยอะๆเกินมันกลับมุดลงไปใต้ล่างแล้วมันไปขัดกันเองทำให้กุญแจก็ดึงไม่ออก
อืม อือฮึ
เบาะก็เปิดไม่ได้
อืม
สุดท้ายต้องยกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเวลานั้นดึงกุญแจออกก่อนก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ใส่เบาะข้างล่างไปแล้วก็กดให้มันดังแค่นี้เองไม่มีปัญหาแน่นอน
อือฮึ
นะครับไม่ต้องบิดกุญแจช่วย ส่วนเบาะด้านหลังนะครับเราใส่ตรงนี้ลงไปก่อนด้านหลังไปก่อน
ใส่ข้างหลังเข้าไปก่อนครับ
ใช่ข้างหน้ามันจะมีรูให้ใส่2รู
อือฮึ
นะครับแต่ว่าคงใส่ได้แค่รูหลังรูเดียวเพราะข้างหน้ามันตัวนี้เบาะมันเป็นเบาะแบบหนามันดันมารูหน้าไม่ได้
อือฮึ
นะครับ มันก็จะใส่ได้ข้างหลังมันก็จะพอดี อันนี้ก็แน่นแหละ ส่วนตัวปี๊บ
อืม
นะครับเวลาเปิด
ใช้กุญแจเปิด
ใช้กุญแจดอกเดียวกันเลยนะครับเปิด ปุ๊บแค่นี้เองซ้ายขวา นะครับเวลาล็อกเราก็กดลงไปบิดกุญแจให้สุดนะครับแล้วก็ดึงออก
แล้วอันนี้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวล็อกปี๊บไว้กับตัวรถ
ก็ใช้กุญแจดอกเดียวกันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ครับแต่ว่าทีนี้เวลาเราจะรีมูฟเอาปี๊บออกเนี่ย ต้องเอาขารองไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช่ครับเพราะถ้าเกิดเราเปิด
อือฮึ มันร่วงใช่ไหม
ปล่อยปุ๊บนี่มันหลุดออกมาอย่างนี้เลย
อืม
มันแค่สไลด์เสียบเข้าไปเท่านั้นเอง เวลาใส่กลับก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ดันแบบนี้ให้มันล็อกนะครับ
อ๋อดันไปข้างหลัง
ใช่ครับแล้วก็ ล็อกแค่นี้ แค่นี้เอง